สูคุ้สูข้นมนีบาลแมนไส้กับมีของอันหนึ่งเนาะที่สิมารีวิวให้พี่น้องเบิงน้ำกันซึ่งว่าบาลแมนไส้เดี๋ยวสั่งมาจากลาซาดามันจะเป็นเครื่องยางเนะาะทีเบิงน้ำกันเนี่ยเนาะแก๊สที่ว่าเป็นฝากลนะที่ว่าใส่เวลาสั่งไปกับเกือบเกือบพกมือเนาะ พราะว่าช่วงนี้เขาเจว่ามันคนทรงเครื่องสะแน่ก็เลยเลยครับเครื่องสะเพราปกติกับเขาเจว่ากับประมาณสามวันเนาะกับสีหอดเล่าแต่ว่านี่บาร์เมนไส้กับเบลเขาที่ว่าเติบสะเติบสําหรับเทียนนี่จะกับบอกเป็นยังพี่เนาะก็นเลยครับคือเก่ามีเลยสําหรับกล่องว่าแดงมาก thì là bắn truu kiểu bịt bịt sịt luôn, năm canh thì nó เนาะเทนแทนเทนอ๋เป็นใหม่กันสันพี่น้องเพื่อเต็มเต้นเลยพี่น้องเลยเครื่องกันมีใจสุดๆเลยพี่น้องคือว่าเป็นเครื่องที่ว่าจำเป็นหลายต่อการถ่ายคลิปของเราใส่สิ่งแวด เป็นรุ่นโมซ่าเนาะโมซ่ามินิ S โมซ่ามินิ e s s n i a l s s e n t i บอกเสียงบ่อยากถือปันใดก็ขอโทษพี่นะเยอะเนาะพ่อกล่องกที่ว่าสวยงามเนาะพี่นเนาะมาแก้บังนกันเลย ออกดีด้อกออกฮแกออกมาซิงจมิดที่เราเห็นทางหน้ากองก็คือสลุ่มกูมือของมันที่ว่าสวยงามดีด้องกดีด้องว้าว สีดำสวยงามเดี๋ยวเอาสิมากแกรีวิวน้ำกันเบิง่งที่ว่าสวยงามเลยพี่นอ้องเป็นรุ่นใหม่กันสันเป็นรุ่นที่ว่าเป็นใหม่กันสันที่ว่าเป็นรุ่นที่ว่าจับแบบถนัดเลยเลยพี่นอ้องแบบแบบพับได้พี่นอ้อง สวยงามเนาะพี่น้องเนาะคือว่าวัดสดุทีชื่อว่าเบบิกาชื่อว่าแนนหน้าดีคนอื่นเท่ามาหักทัวมันขึ้นพี่น้องวิธีใส่เบาเบนใส่กับเบิร์จากรีวิวมาก่อนนะเนาะก่อนชิมาแกกองเบิร์กันเลยพี่เนาะคนอื่นเท่ากับบีบเท่นี้เนาะขึ้นแล้วเท่ากับฮักข้อมันขึ้น นับผู้ที่านนับมือเลยพี่น้องเอามาครับเอามาหาคอตันวนี้ขึ้นโอ้ลืมไปพี่น้องเรื่องใหม่เบงว่ามันมียังแน่ในกล่องสำหรับสำหรับในกล่องมันก็สิมีอุปรกรณ์ที่มันหายมาเนาะอันหนึ่งเนาะมันจะเป็นคาร่าค่าต่าง ค้าต่างเป็นค้าต่างเนะานะนะเนาะสำหรับต่อนะครับใส่ต่างเนาะอันนึงยางที่สองเป็นสา,ายสายสากมันเนาะจะเป็นหัวไทยสี่เนาะที่วาหายมากกับตัวเครื่องมันแต่ว่าบ่มีอะแดปเตอร์มันเนาะบม่มีตัวนี้ มันหายมาแต่้ายอย่างที่3ก็คือซ้ายผดเนาะเสียบสําหรับคันเท้าบ่อยากโหลดแอปบอยากโหลดแอปมาใส่เนะเาะห้อกระจซ่ซสายตัวนี้เสียบเพื่อเสียมตตอ,อกับเทอศัพ์กับไม์กันสั่นของเขาใส่ซ้ายตัวนี้ยางที่สนี่เนาะนี่เลยเป็นทงผาพี่เนาะสำหรับห้า ใส่ถือง่ายถือไปใส่เฮาอย่าถือไปใส่บ่ต้องใส่กองนะเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นภาพใดเนาะเพราะว่ารุ่นก่อนๆมันก็กสิเทาบ่ได้สาหรับรุ่นนี้ก็เป็นพิเศษเลยภาพใด๋ย่เบาแม่นใส่มากเลยในรุ่นนี้ภาพมามันหน่อยถือง่ายถือไปใส่กับสบายแบบท่นบเกเฮา สวยงามพี่น้องสีดำาแบกแบบดำดาด่านะพี่น้องเนาะใส่ทงกับพอดีครับสํานี้พี่น้อสงววส,อสวยงามนะพี่น้องทงก็เทว่าโอเคอีกได้โมซ่ามินิเ วันนี้เฮาสีมาเบิ่งวิธีการใส่มันพี่น้องสำหรับนี่กับคู่มือมันนาะตัวน,นี้เนาะสำหรับผู้ใดที่ยังไม่ทันเบิ่งรีวิวกับเบิ่งอยู่คู่มือมันก็ได้เนะจะมีเขียนละเอียดที่ว่าวิธีใส่ของมันมันสะมีทั้งเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุน่นภาษารัสเซียถือว่าครบเลยพี่น้อง ตุกตุกภาษาเพระาะเข,ขาจจมีหลูกขาหลายๆประเทศเนาะก่อนนึ่นเท่ากับมานักขออมันึ้นก่อนพี่เนอะจับเลยกับก่นอ,นบอ,กอนเ้าชิซายโทรศัพท์เฮาอยากจับไงเฮาก็ต้องหันกดมันใส่พี่เน้ะอ,อยังจับไง เ okay. okay. วลาเ้ามาจับจริงๆมัน,น,นง่ายทีเดียเขาอยากได้เบื้องได้ห้ากับฮาไปเบื้องนั้นพี่เนาะมันปินมาเบื้องนี้ก็ได้ถ้าเ้ามาใส่กล่องเบื้องครัวเ้ากับปินมาเบื้องครัวมกล่องเบื้องสายเ้ากับปินมาเบื้องสายพี่นเนาะจริงเลยนี้มาจับโทรศัพท์มาเวลาเ้าตักงนะฮะทีใส่สบาย เอาใส่ถานัดมึอ,นนอเนอเาะมันจะบ่เฮ็ดให้แกนมอเตอร์เฮามันเสียง,ง่ายสําหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นหรือว่าเคยใส่ก็บ,บ่ต้องห่วงเนาะว่าบอนนี้มันสิไปติดกับปุ่มบีบเฮาบอเนาะเพราะว่ามันเพราะว่าเพิ่นได้เฮ็ดมาแบบให้มันมีห้องมีห้องเพื่อบอ่ให้มัน ตัวโบห้มันทับกับปุ่มบีเพ้าอยู่แล้วก่อนถ้าใส่เขา้ากระต่างบาลานเนาะต่างบาลานมันไ้มันเป็นตัวถ่วงของโมเตอร์เนาะเข้าต่างบ,บาบาลานห้มันเทียงเทียงมันจะเปิดใส่บางทีเนาะกดนี่จึงเนาะเออพี่นาะแล้วถ้ามาเปิดกล่องถ้าถ้าเปิดกล่องแล้วมันสะเสื่อมกันแบบอัตโนมัติเลยพี่นนอะ ถ้าว่าเฮายังบ่ทันโหลดแอปเฮาใช้กล่องธรรมดามันจะเสียบกันเลยลาเฮา,าใส่ถ้าเฮาบ่ใส่มันก็สิดับเองเฮากดขึ้นไปมันก็ดับเองสําหรับใหม่กันสั่นเฮาตอนนี้เฮาเปิดแล้วเนะาะเาับไับ เขาเวียงไปเวียงมากแต่มันก็สีอยู่หมอกเก่าพี่นองท่าสีเวียงในตังมันจะมีปุ่มตัวนี้เนาะกดปินสายปินครัวเหนื่อยขึ้นกลมล่งเนาะ ได้เดียวให้าสิแค่นท่งแค่นเบงปุวัวแค่นเบงสางโอเคกลับไปฮะพี่นอนองก็ได้ว,ว้าวสุดยอดเลยพี่นนองถือว่าครับนันนักได้ดี พอดีมือเลยจับไปถือว่าโอเคเลยพี่เนาะว่าโอเคเลยเนาะหน้าตาของเบมืองตัวนี้ก็เป็นไฟที่ว่าสแสดงสถานะแบตเตอรี่ของมันเนาะตัวนี้ก็บเมนพอร์ดพอร์ดผู่ผู้สากเนาะตัวนี้ก็ปุ่มปิดเปิดนั่นสำหรับตัวนี้ก็เป็นปุ่มไกปืนเนาะตัวนี้เป็นแบบ เวลาเราอยากหลอกเพื่อให้แก้นมันอยู่บนเกา่าตอนนี้เราไหวหลอกนะกดสองเถอตอนนี้มันจะหลอกแก้นนั่นแลลวเนาะเขาขยับไปทางไดไมันก็จิ้มหนะันเนาะสำหรับตัวนี้มันก็นสามารถที่ว่าทักกิ้งหนาเทาได้เนาะ สาหรับตัวนี้เวลาห้าสีเคลื่อนไว้ไปทางใดเนาะมันกระิเคลื่อนไว้น้าเนาะคือห้าตัาง้งพามันจงสีเนาะเวลาเ้าเคลื่อนไว้ไปทางใดมันกระิปิปนไปน้าเฮาเพราะมันจะมันจะแบบจําหนาเ้าเนาะแล้วมันกระิปิปนน้า สำหรับใหม่กันสันตัวนี้ก็เป็นรุ่นโมซา mini s เนอะถือว่าเป็นใหม่กันสันที่ว่าคุณภาพเลยถือว่าเห็นหลายๆคนกระสือมาใส่เนาะเนื่องจากราคากระโบเพ่งราคากถือว่าสามารถเข้าถึงและก็จับต้องได้เนาะราคาก็อยู่ที่บาเมนไส้สั่งไปก็อยู่ทีราคาพันเจ็ดล้อหาสิบบาทเนาะ ที่ว่าเป็นราคาที่ว่าลงมาไลายเติบเนาะแต่ก่อนกนารรัคาเกือบสามพันเนาะที่ว่าตอนนี้ราคาก็ลังลงยล่สำหรับสำหรับคู้ได้ยากสั่งครับเขาไปสั่งเนาะอยู่ลาซาดานะเขาไปในเว็บลาซาดาสั่งได้เนาะประมาณสามสี่วันกับฮอดเล่าเนาะทือว่าลุ่นน้กาถือว่าโอเค การจับกับพอดีมือเลยมันนับกับสียูที่ประมาณประมาณสามร้อยกลามะบวกกับโทรศัพท์กับสียูทีสี่4้อยป้ายกลัามเนี่ยเกือบเื่องโล่นะทาส่โทรศัพท์นถือว่าจับกับบมือไงกันไดอันแล้วเนาะมันกับสีเวลาเขาเปิดกล่องนะมันกับสีเสื่อมกันแบบอัตโนมัติเลย เป็นบางทีเนาะเวลาเ้าขยับเนาะเ้าขยับจึงสี่โทรศัพท์เ้าก็ยังอยู่บนบนเก่านะ,ห,ะห้สีเหตุจึงสีอาจจะเป็นเวลาห้างแลนเนาะเ้าจะเห็ุจึงสี่จึงสี่แต่ว่าแต่ว่าโทรศัพท์เ้ามันก็ยังอยู่บนเก่ามันต้องใส่ก็ได้เพียง สำหรับตัวนี้กระสิเป็นปุ่มซู่มเนาะสองข้างซุ่มเขาซู่มหมอกสำหรับตัวนี้ก็ปปเป็นไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่เนาะว่ามันยังเหลือซําได้สำหรับผู้สากกจะเป็นไทซีอยู่บอลน,นี้แต่มันซินี่บอลซุปอยู่นี่เนาะ สำหรับการต่อใส่กับโทรศัพท์ของเราถ้า,า,าเราใส่แอปโอเคแด้พีีนะวันนี้เราไปเบง่งกันนำใส่ตัวจริงเนะาะว่ามันสิออกมาดีสำได้ลองไปยางหรือว่าไปแลนดนะ์นงนี่จะเป็นวิดีโอต้อนบรดีษษ้ใส่ใหม่กันสันเนาะฮาสิลองแลนดนะ์ จะเป็นวิดีโอที่เอาใส่ไมคกันสันเนาะแลน สิประมาณนี่พี่น้องสำหรับการรีวิวของเขาก็เป็นใหม่กันสั่นของบ่าวเมนใส่สื่อมาใส่เองเนาะบบเมนลามานี้บเมนลาบ่าวเมนใสเอามารีวิวเพื่อขับสปอนเซอร์หรือว่าได้เงินจากคานบาโบเมนเนาะเป็นใหม่ที่ว่าบ่าวเมนใส่เก็บเงินสื่อเองว่าพอได้ว่าใส่อยู่ในสองของเราแล้วเป็นความซุกน,น้อยๆพี่น้องพอได้ไทาย หลินทายหัวทายลง YouTube ให้พี่น้องเบิ้ลน้ำกันนั่นแหละคือแบบเป็นความสุขในหน่อย,อยของเฮา <c oughs> วและวก็ได้ทายได้หลินเนาะพี่น้องเนาะสิซื้อแนวแพง <c oughs> ๆคือเขากับบมมิเงินพี่น้องเลยสิซื้อโกโปโกโปคือเขาคือหลุนที่ว่ามันมีระบบกันสัน่นกะบบมีเงินจ่าสื้อตัวนี้เนาะราคามันกับบอดซูงกบบมีแต่บอดเทิงสองพันบาทจับเนาะกระสือมาใส่ ตัวนี้ถือว่ามันกสิเป็นประโยชน์ต่อสองเฮาหลายขึ้นบ่หลายก็น,น้อยบ่น้อยก็หลายพี่น้องก็สิประมาณนี้พี่น้องสําหรับผู้ใดที่มักรายกาสําหรับผู้ใดที่มักในคลิปนี้เนาะหรือว่าอยากซื้อหรือว่าคิดอยากได้เนาะก็ลองไปสั่งเบงิงเนาะอยู่ ลาซาดาหรือว่า s อป p ี้เท้าเป่าก็มีเนาะตัวนี้ถ้าว่าผู้ใดมักไว้ไว้แน่ก็ซื้อยูราวเลยก็ได้ยูราวก็ก็สั่งมาใส่เบิงเนาะพี่น้องเนาะสําหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคําว่าสบายดีพี่นอ้อง